ท่านพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ ในงานหรือว่าอิบาดะห์ที่เรา จะต้องกระทำในการดำเนินชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นมุสลิม สิ่งที่สำคัญที่สุด ถือว่าเป็นอิบาดะห์อันใหญ่แล้วก็เป็นหลักก็คือเรื่องของการละหมาด ดังนั้น ท่านนบีได้บอกว่าการละหมาดนี้แหละจะเป็นเครื่องแบ่งแยกระหว่างคนที่เป็นมุสลิม กับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเราจะแบ่งกันด้วยการละหมาด สำหรับการละหมาดนั้นก็เป็นสิ่งที่มีรายละเอียดในทางปฏิบัติค่อนข้างมาก และเราจะพบว่าในขณะที่เราศึกษาเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการละหมาดเนี่ย เราก็จะเห็นว่าคนที่ไม่ละหมาดหรือไม่ทำเนี่ย ก็ไม่เจอปัญหาใดๆเพราะเขาไม่ได้ปฏิบัตินะส่วนคนที่ปฏิบัติเนี่ย ก็จะพบรายละเอียดแล้วก็พบปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะเป็นเหตุให้เขาจะต้อง ขนขวายหาความรู้เพิ่มเติมในประเด็นปลีกย่อยต่างๆนะครับ สำหรับในวันนี้ เราก็จะมาดูกันถึงข้อปลีกย่อยที่เกี่ยวกับการละหมาดในฐานะที่เราจะได้นำไปปฏิบัติได้นะครับ นั่นก็คือการละหมาดนั้นเราจะเรียกนับกันเป็นรอกอะห์ นะเช่นละหมาดซุบฮีมี2รอกอะห์ ซุฮรีมี4รอกอะห์อย่างนี้มักริบมี3รอกอะห์ คำว่ารอกอะห์ที่เรานับกันเนี่ย นะก็คือ การที่เราทำการละหมาดแล้วมีท่าทางที่เริ่มต้นด้วยการ ตักบีรแล้วก็ยืนอ่านฟาติฮะห์ไป นะมีรุกัวมีสุญูดเนี่ย พอครบไปหนึ่งชุด นะหนึ่งชุดของการกระทำเนี่ยเราก็เรียกว่าเนี่ยหนึ่งรอกอะห์แล้ว ดังนั้นพอเราพูดว่ามี2รอกอะห์มี4รอกอะห์เนี่ยก็หมายถึงว่าเรามีการกระทำไปเหมือนกับครบไปรอบหนึ่ง นะซึ่งในรอบนั้นก็จะมีการยืนมีการอ่านฟาติฮะห์มีการรุกัวมีการสุญูด แล้วก็มีการนั่ง เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็คุ้นเคยแล้วเราก็เรียกคำว่ารอกอะห์กันอย่างคุ้นเคยไปแล้วนะ ในการละหมาดที่เป็นการละหมาดร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะมีคนที่มาช้าก็เรียกว่ามาไม่ทัน นะ ก็จึงเกิดคำถามว่าแล้วจุด ตรงไหนที่เราจะถือว่าคนคนนั้นเนี่ยมาทันรอกอะห์นั้น มาละหมาดตามเขาแล้วถือว่าทันในรอกอะห์นั้นเนี่ยจะนับตรงไหนนะบางคนบอกนับตรงทันฟาติฮะห์บางคนบอกนับทันรุกัวบางคนบอกนับทันสุญูดก็จะเป็นความเห็นที่แตกต่างแต่ในข้อกำหนดตามที่ท่านนบีได้สอนไว้เนี่ย ท่านนบีได้บอกว่า มันอัดรอกะรุกัวนะใครที่มาทันการรุกัว ฟะกอดอัดรอกะรอกะ ก็ถือว่าทันรอกอัตนั้น นะดังนั้นคนที่มาทันการรุกัวจึงถือว่าทันในรอกอัตนั้น นะก็อาจจะมีข้อโต้แย้งบอกว่าเอ๊ะก็มาถึงอิหม่ามกำลังรุกัว ก็แสดงว่าไม่ได้ทันอ่านฟาติฮะห์ แล้วอย่างนี้รอกอัตนั้นไม่มีฟาติฮะห์จะใช้ได้หรือก็เป็นความเข้าใจที่อาจจะนึกไปได้นะครับแต่ด้วยคำพูดที่ท่านนบีพูดไว้บอกว่า ทันรุกัวถือว่าทันรอกอัตนั้น ดังนั้น คำว่าทันรุกัวถือว่าทันรอกอัตนั้นแน่นอนว่าคนคนนั้น จะไม่ทันได้อ่านฟาติฮะห์ อย่างแน่นอน เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะไม่ทิ้งคำพูดท่านนบีแล้วก็ประสานความเข้าใจอย่างไรนะครับ วิธีที่จะประสานความ แตกต่างอันนี้ให้เข้ามาเป็นอันเดียวกันได้ก็คือ เราย้อนกลับไปหาคำว่ามัสบุก ที่เราเรียกกันว่าคนมาไม่ทันและเป็นมัสบุกคำว่ามัสบุกเนี่ย แปลเป็นไทยก็คือว่าเขาเริ่มละหมาดไปแล้ว ถูกนำหน้าไปแล้วแล้วเรามาทีหลัง เพราะนั้นสภาพของคนมัสบุกเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับ เวลาที่เขามาถึง ถ้าเขามาถึงอิหม่ามกำลังอ่าน ซูเราะห์ก็ไม่ทันฟาติฮะห์อยู่แล้วอย่างนี้ก็เรียกว่ามัสบุกเหมือนกันแต่ในความรู้สึกของพวกเราคือไม่ใช่เพราะเขายังทันอยู่ แต่ความจริงแล้วเป็นแล้วเริ่มเป็นแต่ว่าไม่เกิดความแตกต่างไม่เกิดผลว่าล่าช้าแต่อย่างใด ดังนั้นถ้าคนที่มา สภาพของมัสบุกเนี่ยก็จะเป็นสภาพที่ต้องทำไปตามสภาพที่เรามาถึง เรามาถึง อิหม่ามเลยฟาติฮะห์ไปแล้วก็ถือว่าเลยแล้ว ถ้ายังทันรุกัวอยู่ก็คือทันรอกาตถ้าไม่ทันรุกัวแสดงว่ารอกาตนั้นไม่ได้จะทันซุญูดทันนั่งตะฮิยาตยังไงก็ถือว่ารอกาตนั้นไม่ได้นะก็จะต้องชดใช้ต่อในเมื่ออิหม่ามเขาให้สลามเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการวัดก็คือการทันรุกัวนั่นเองนะครับ และจากเกณฑ์ในการทันรุกัวตรงนี้เนี่ยนะยังมีอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีได้พูดถึงว่าการละหมาดที่จะหมดเวลาคือใกล้จะหมดเวลาแล้วอย่างเช่น ละหมาดอัสรี ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกอยู่แล้วแต่เราอาจจะติดงานติดภาระหรือกลับมาบ้านช้าซึ่งมันเป็นสภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ในสังคมของเรานะว่าเราเนี่ยยังไม่ทันจะละหมาดอัสรีเลยแต่ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกอยู่แล้วเนี่ย ก็จึงตรงในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีก็พูดไว้ถึงสภาพแบบนี้ด้วยนะครับ ท่านนบีได้กล่าวว่าอิซาอัดรอกะอะฮัดุกุมซะญะดะตันมินศอลาตินอัสรีกับละอันตักรุบุชชัมฟัลยุติมมะศอลาตะฮู เมื่อคนหนึ่งคนใดเนี่ยมาทัน ละหมาดอัสรี ทันไปเพียงหนึ่งรอกอัต ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกแสดงว่าทันแค่รอกอัตหนึ่ง เราเริ่มละหมาดแล้วแหละแล้วก็ได้รอกอัตหนึ่งและดวงอาทิตย์ก็ตกไป ท่านนบีบอกว่าฟัลยูติมมาซอลาตุละหมาดต่อไปให้เสร็จ แสดงว่าเราเนี่ยมาเริ่มละหมาดช้า ช้าแล้วก็กว่าจะจบ4รอกอัตเนี่ยไม่ทันท่านนบีก็จึงบอกว่าถ้ามันทันสักหนึ่งรอกอัตอยู่ในเวลาแล้วที่เหลือมันเกินเวลาไปเนี่ยก็ให้ทำต่อไปให้เสร็จถ้าอย่างนี้หลายคนจะถามบอกว่า ก็แสดงว่าเราละหมาดแล้วดวงอาทิตย์ก็ตกก็อยู่ในเวลาที่ห้ามละหมาดใช่ไหม คำตอบก็คือใช่ แล้วเราจะรวมสองอันเนี่ยหะดีษบทหนึ่งนบีบอกห้ามละหมาดอีกหะดีษนบีบอกว่าทำต่อให้ครบเนี่ยแสดงว่านบีพูดขัดแย้งกันเราก็จะรวมยังไงนะก็จะต้องรวมอย่างความเข้าใจที่บอกว่า ถ้าอยู่ดีๆไม่มีเรื่อง แล้วก็เวลาเนี่ยบอกว่าเวลาห้ามละหมาดคือดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วเราก็มาละหมาด ถ้าอย่างเนี้ยอยู่ในข่ายที่ห้าม นะนั่งดูมวยนั่งดูละครไปหรือว่าเกะกะไปเรื่อยไม่ได้สนใจเวลาแต่พอดวงอาทิตย์จะตกฉันจะละหมาด นะถ้าอย่างนี้อยู่ในข่ายห้ามเพราะไม่มีความจำเป็น แต่ถ้าเป็นกรณีที่ว่ามันติดงานติดธุระแล้วก็ยังละหมาดไม่ได้เพราะมีภาระมีอะไรบางอย่างที่มาเป็นอุปสรรคอยู่จนกระทั่งได้เวลาจะละหมาดได้ก็ปรากฏว่าเวลามันใกล้จะหมดเมื่อจะใกล้จะหมดต้องทำไหมยังต้องทำก็ต้องรีบทำทำแล้วท่านบีบอกแม้มันจะทันเพียงหนึ่งรอกนะ ที่ยังอยู่ในเวลาก็ให้ทำต่อให้เสร็จ นะ แล้วท่านก็กล่าวต่อไปอีกในหะดีษบทนี้บอกว่า วะอิซาอัดรกะซะจดะตันมินศอลาติซุบมินศอลาติซุบฮิกับละอันตัตลุอัชชัมฟัลยุติมมะศอลาตะฮูและเช่นเดียวกันคนที่ทันละหมาดซุบฮีก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้นแม้เพียงหนึ่งรอกอัตก็ให้ละหมาดต่อให้ครบซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นสภาพที่มันเกิดขึ้นได้เพราะบางทีเรานอนหลับนะแล้วก็ละหมาดซุบฮีอาจจะล่าช้าพอรู้สึกตัวมาก็ใกล้ดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้วแล้วให้ทำยังไงก็ต้องรีบละหมาด รีบละหมาดถึงแม้ว่ามันจะทันหนึ่งรอกอัตและดวงอาทิตย์ขึ้นก็ต้องทำนะครับซึ่งอันนี้มันจะไปสอดคล้องกับอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีพูดว่าว่าอิซานะซียาฮะดุกุมซอลาตันเอานามะอันฮา ฟันยุซัลลิฮาอิซาซะกะรอฮาความหมายก็คือท่านนบีบอกว่า เมื่อคนหนึ่งคนใดเนี่ย ลืมการละหมาดนะคือได้เวลาละหมาดแต่เขาลืมนะซึ่งการลืมเนี่ยศาสนาไม่เอาผิดถ้าลืมจริงๆนะเอานามะอันฮาหรือคนที่นอนหลับไปแล้วก็ไม่ได้ละหมาด ถ้าคนลืมหรือคนนอนหลับเนี่ยเมื่อตื่นขึ้นหรือเมื่อนึกขึ้นได้ จากการลืมนั้น ฟันอยู่ซอลลีฮาต้องละหมาดทันทีนั่นแหละคือเวลาที่มาถึงแล้วนะครับจะต้องละหมาดเลย อีกหะดีษหนึ่งท่านนบีบอกมันนะซียะศอลาตันฟัลยุซัลลิฮาอิซาซะกะรอฮาลากัฟฟารอตะละฮาอิลลาซาลิกนะอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีพูดไว้รวมๆบอกคนที่ลืมการละหมาดนะลืมไปเนี่ยเมื่อนึกขึ้นได้เมื่อไรก็ตามก็ต้องรีบทำละหมาดที่ลืมมันนั้นซะนะ ลากัฟฟารอตะละฮาไม่มีสิ่งใดจะมาชดเชยได้ อิลลาซาลิกนอกจากการละหมาดเท่านั้นแหละ ซึ่งการที่นบีพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่ลืมหรือหมดเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยปล่อยเลยตามเลยว่ามันผ่านไปแล้วโอ้มันหมดเวลาไปแล้วมันก็แล้วกันไปเอาเวลาใหม่เลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะติดค้าง แล้วท่านนบีพูดไว้ชัดเจนว่าลากัฟฟารอไม่มีอะไรมาทดแทนได้ นะจะไปเอาอย่างอื่นว่าเดี๋ยวทำบุญเดี๋ยวซอดกอเดี๋ยวลากข้าวสารหรือ จ้างคนละหมาดแทนอะไรเนี่ยมันไม่ได้ทั้งนั้นเพราะท่านนบีพูดไว้แล้วว่าไม่มีอะไรนอกจากการละหมาดอันนั้นเท่านั้น เพราะนั้นเราก็จะต้องทำเมื่อนึกขึ้นได้เลยเวลาก็ต้องทำตื่นขึ้นมาไม่ได้ละหมาดก็ต้องทำทั้งที่มันนอกเวลาหรือเกินเวลาก็ต้องทำเพราะมิฉะนั้นแล้วจะเป็นการติดค้างเอาไว้นะครับ นี่แหละก็คือความสำคัญการละหมาดแต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าอย่างนั้นทำเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องสนใจเรื่องเวลานอนไปให้อิ่มตื่นมาเมื่อไหร่ก็ค่อยละหมาดมันจะ7 โมง 8 โมงก็ช่างมันหรือว่าทำงานเรื่อยไปเสร็จงานเมื่อไหร่ก็ค่อยละหมาดมันจะดวงอาทิตย์ตกก็ช่างมันไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นแต่เป็นลักษณะที่ว่าละหมาดนี้อัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าอินนัสศอลาตะกานะ อัลันมุมินีนะกีตาบันเมากูตาอัลกุรอานที่เราบอกไว้คือละหมาดนั้นมีเวลา และให้เรารักษาเวลาก่อน คนที่จะรักษาเวลาไม่ได้ก็คือนอนหลับเจ็บป่วยมีอุปสรรคมีติดภารกิจมีอะไรต่างๆที่เป็นอุปสรรคนั่นแหละคนอย่างนั้นถึงจะถือว่าสุดวิสัยแล้วก็เกินเวลาผิดเพี้ยนเวลาออกไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไปตามสภาพย้อนกลับมาหาตัวเราว่าเราปล่อยให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปโดยมีอะไรเป็นอุปสรรคหรือเปล่าหรือเรานั่งนั่งนอนนอนเล่นๆไม่ได้สนใจนะถ้าหากไม่มีอะไรเนี่ยจะต้องรักษาการละหมาดให้ตรงเวลาไว้ก่อนซึ่งจะตรงกับที่มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาถามท่านนบีว่างานอันใดดีที่สุดแล้วท่านนบีก็ตอบไปว่าละหมาดให้ตรงอยู่ในเวลาของมันดีที่สุดนั่นสำหรับคนที่ทำได้ส่วนคนที่มีเหตุมีอุปสรรคมีอะไรมาขัดขวางก็จะเป็นเรื่องของคนที่ มีอุปสรรคมีเรื่องขัดขวางเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ตรงตามเวลาปกติแต่เมื่อไม่ตรงแล้วเนี่ยปล่อยให้ผ่านเลยตามเลยได้ไหมไม่ได้ ลืมก็ต้องทำเมื่อนึกขึ้นได้หลับก็ต้องทำเมื่อตื่นขึ้นมา หรือว่าติดอุปสรรคขัดขวางเมื่อเสร็จสิ้นจากภารกิจก็ต้องทำถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วก็ตามส่วนจะเป็นกอดออันหรืออาดาอันเหมือนในคำเนียดอย่างที่เราเคยเรียนกันมาว่ามาก่อนละหมาดจะต้องมีเนียดนะแล้วเนียดเป็นกอดออันทำในเวลาหรืออาดาอัน ทำในเวลาหรือกอดออันทำชดใช้นอกเวลาอันนั้นให้พูดไปเถอะมันไม่จำเป็นเพราะทันทีที่ทำแล้วมันตรงเวลา เช่นเราละหมาดแล้วอยู่ในเวลาเนี่ยมันก็คืออาดาอันโดยอัตโนมัติเป็นจะไปพูดเราเป็นอย่างอื่นมันก็ไม่เป็นและทันทีที่เรานั้นทำละหมาดแล้วมันนอกเวลาไป ก็เป็นกอดออัน จะไปพูดยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนมันก็ต้องเป็นละหมาดกอดอหรือว่าชดใช้ไปเองด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไป เสียเวลากับคำเนียดว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงอะไรแต่เราทำไปตามสภาพของเรานี่แหละว่ารักษาให้ตรงเวลาทำได้ดีที่สุดถ้ามันติดอุปสรรคขัดขวางหรือว่ามีเหตุไม่ตรงเวลามันก็เป็นไปตามสภาพของคนที่ว่าพยายามจะทำให้ได้มากที่สุดนะจึงมันไปตรงกับที่ท่านนบีพูดว่า เมื่อใช้สิ่งใดแล้วเนี่ยให้พยายามทำเท่าที่จะสามารถทำได้ซึ่งคำว่าเท่าที่สามารถจะทำได้ความพยายามแค่ไหนจริงแค่ไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่รู้ถึงสภาพของเราว่าจริงๆแล้วเราเล่นหรือเราขี้เกียจหรือเราติดอุปสรรคจริงๆหรือเราหย่อนยานไม่สนใจเวลาการละหมาดอันนี้ทั้งหมดก็จะย้อนกลับมาที่การสอบสวนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพระองค์นั้นทรงรอบรู้ถึงในจิตใจของแต่ละคนอย่างดีที่สุดนั่นเองนะนั้นถ้าหากว่าเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้มี จิตใจที่จะ หย่อนยานกับเรื่องอิบาดะห์พระองค์ก็จะทรงเมตตาในความพยายามของเรานะครับแต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ปล่อยปละละเลยเพิกเฉย อันนี้พวกเราก็จะต้องคิดบัญชีสอบสวนในอิบาดะห์ที่ทำบนพื้นฐานของความไม่สนใจก็จะต้องได้รับ บาปหรือรับความผิดในส่วนนั้นไปด้วยนะครับอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม